เรื่องของเวรกรรมบาปบุญที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้เกิดกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อบรรเจิดครับ บรรเจิดนี่เป็นพนักงานเหมืองพลอยในบริษัทหนึ่งที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี เดิมเธอเป็นชาวจังหวัดชุมพร ฐานะทางบ้านยากจนตั้งแต่เล็กต้องคอยรับจ้างเก็บเมล็ดกาแฟจากไร่ใกล้บ้าน ฐานะความเป็นอยู่ค่อนข้างแร้นแค้นเพราะว่ารายได้จากการเก็บเมล็ดกาแฟนี่ไม่ได้มากพอที่จะทำให้มีชีวิตที่สุขสบายเหมือนคนอื่น หลังจากเรียนจบชั้นประถมปีที่หกเธอก็ไม่ได้เรียนต่ออีกเลย ทำงานรับจ้างจนกระทั่งโตเป็นสาว อายุได้สิบเก้าปีบรรเจิดก็พบรักกับคนขับรถสิบล้อที่เข้ามาทำงานในไร่กาแฟ จากนั้นมาภาวะกาแฟในจังหวัดชุมพรก็เริ่มถดถอย กาแฟไม่ได้ราคาเจ้าของไร่ก็เลยต้องชะลอการผลิต แล้วก็โละคนงานบางส่วนออกไป สามีของบรรเจิดตัดสินใจพาเธอกลับไปอยู่อำเภอบ่อพลอยซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา โดยเข้าเป็นคนงานขับรถสิบล้อให้กับเหมืองแห่งหนึ่ง ส่วนตัวบรรเจิดสามีพาไปฝากให้เป็นคนงานทั่วไป แรกๆบรรเจิดก็ทำงานเป็นแม่บ้านแล้วก็เริ่มศึกษาการดูพลอยจากพนักงานที่ทำหน้าที่นี้ หลายปีผ่านไปบรรเจิดก็เจนจัดจนกระทั่งได้รับการบรรจุเข้าเป็นพนักงานคัดพลอยในเหมืองแห่งนี้ ฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับเพราะจากรายได้ของสามีและเธอ รวมกันก็มากพอที่จะมีพยานรักได้บรรเจิดก็ให้กำเนิดทายาทเป็นชายคนหนึ่งแก่สามี ชีวิตของครอบครัวนี้มีความสุขเรื่อยมาตามอัตภาพแล้วก็ดีกว่าเดิมหลายเท่าตัว ส่วนสังคมรอบข้างเธอและครอบครัวก็มีความหมายต่อคนอื่นมากขึ้น ระยะหลังครอบครัวของบรรเจิดมีโทรทัศน์ตู้เย็น ภายในบ้านหลังเล็กกระทัดรัดบนที่ดินที่สามีได้รับเป็นมรดกจากบิดาร่วมหนึ่งไร่ในเขตอำเภอบ่อพลอยนี่เอง หลังๆมานี้หลายคนเริ่มสังเกตว่าบรรเจิดเริ่มแต่งตัวด้วยเสื้อผ้ามีราคามากขึ้น แต่ก็เป็นธรรมดาเพราะหน้าที่การงานของเธอที่เอื้อให้เธอทำได้ และดูเหมือนครอบครัวเธอจะมีฐานะดีขึ้นตามลำดับเพราะจากที่ไม่มีอะไรเลยก็เริ่มมีรถกระบะ ซึ่งสามีได้ออกจากงานเดิมแล้วมารับจ้างบรรทุกของทั่วไป งานอิสระแถมยังมีลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ามาว่าจ้างให้ขนสินค้า พวกพืชผักแล้วก็สัตว์น้ำจากอำเภอทองผาภูมิเข้าไปยังบ่อพลอยอยู่เสมอ ก็ทำให้ครอบครัวนี้ดูดีขึ้น ช่วงหลังมานี้ครอบครัวของบรรเจิดก็เริ่มระส่ำระสาย เพราะว่ารายได้ที่คนทั้งคู่หามานั้นถูกนำไปใช้ในจ่ายในเรื่องที่ไม่จำเป็นหลายอย่าง ซื้อวิดีโอเครื่องเสียง ของฟุ่มเฟือยต่างๆจากเงินเดือนที่พอใช้จ่ายได้อย่างสบายบรรเจิดก็ ต้องขอยืมหรือว่ากู้หนี้ยืมสินเพื่อนร่วมงาน จนเกิดสภาพชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่บ่อยๆหน้าที่การงานของบรรเจิดนั้นในแต่ละวันเธอจะต้องเข้าไปอยู่ในบริเวณใจกลางเหมือง ซึ่งที่นั่นจะมีรถแมคโครขนาดใหญ่ทำการขุดดินแล้วก็ตักใส่รถบรรทุก จากนั้นรถบรรทุกจึงวิ่งมาเทยังกระบะใหญ่เพื่อให้คนงานฉีดน้ำให้เศษดินไหลสู่อพอลโลซึ่งเป็นเครื่องจักรที่ช่วยแยกหินกับกรวดเล็กๆรวมไปถึงพลอยลงไปยังอีกจุดหนึ่ง เศษกรวดและพลอยถูกลำเลียงผ่านสายพานไปยังอาคารที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ติดแอร์อย่างดี ที่นี่จะมีพนักงานในตำแหน่งของบรรเจิดนี้อยู่ประมาณหกคน ส่วนที่เหลือเป็นชายฉกรรจ์อีกหกคนทำหน้าที่คุมคนงานพวกนี้อีกชั้นหนึ่ง การที่ต้องมีคนคุมนั้นก็เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีการขโมยพลอยดิบ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นพลอยสีน้ำเงินหรือว่าพลอยไพลินที่มีชื่อเสียงของอำเภอบ่อพลอย หลายคนถูกจับส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะยักยอกพลอยนำไปขายข้างนอก ทุกวันบรรเจิดจะทำหน้าที่คัดพลอยแต่ละวันจะมีก้อนพลอยดิบ ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ซึ่งเธอประเมินได้ว่าแต่ละก้อนราคาประมาณเท่าไหร่ เพราะประสบการณ์และความซื่อสัตย์ก็ทำให้เธอได้รับความวางใจให้เป็นหัวหน้า งานคัดพลอยดิบ แต่หลังจากที่สภาพครอบครัวเริ่มระส่ำระสายบรรเจิดตกเป็นหนี้เพื่อนร่วมงานเป็นเงินหลายหมื่นบาท เธอยังไม่มีแนวโน้มว่าจะหาจากที่ไหนมาใช้หนี้ได้ เธอจึงตัดสินใจกระทำความผิดอย่างใหญ่หลวงด้วยการขโมยพลอยดิบที่เธอและลูกน้องคัดออกมาให้แก่คนงานในเหมืองใกล้เคียง และหลังจากนั้นครอบครัวเธอก็กระเตื้องขึ้นอีกครั้ง แต่ก็เป็นไปช่วงระยะเวลาเพียง สี่ห้า เดือนเท่านั้นเพราะในที่สุดเธอก็ถูกจับได้ บรรเจิดถูกนำไปทารุณให้รับสารภาพและเธอก็สารภาพอย่างหมดเปลือก และหลังจากนั้นผู้ที่รับซื้อพลอยจากเธอก็ถูกสั่งเก็บ ส่วนตัวเธอนั้นถูกขังไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวัน สิ่งของมีค่าที่บ้านของเธอทุกรายการถูกนำมาไว้ภายในเหมืองเพื่อประเมินราคา แต่ราคาก็ยังน้อยกว่าค่าพลอยที่เธอได้ขโมยขายไป ส่วนสามีของเธอก็หมดปัญญาที่จะช่วยเหลือเพราะว่าเรื่องแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นกับใครหากเป็นเมื่อก่อนนี้ถูกยิงทิ้งสถานเดียวแต่บรรเจิดเป็นคนเก่าแก่แล้วก็เคยเป็นที่รักใคร่ของเจ้าของเหมืองเพราะความซื่อสัตย์แล้วก็ทำงานอย่างไม่เห็นแก่เหนื่อยจากอดีตนั่นเอง ข่าวแว่วว่าเจ้าของเหมืองเสียใจมากที่บรรเจิดซึ่งเป็นคนที่เขาไว้ใจกล้าหักหลังถึงเพียงนี้ และจะกลายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อลูกน้องนับร้อยคนที่อยู่ภายใต้ชายคาของเหมือง ลูกน้องเจ้าของเหมืองทรมานเธออย่างสาสมด้วยการใช้เครื่องมือออกเหล็ก แตะกับเหล็กใกล้ๆกับหน้าของเธอ จนสายตาที่เคยดูพลอยได้อย่างแม่นยำฝ้าฟางเกือบจะบอดสนิท จะเห็นก็เพียงระยะใกล้ๆเท่านั้น ชีวิตของบรรเจิดเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือฐานะที่เคยมีผู้คนเกรงตกต่ำอย่างถึงที่สุด และคนรอบข้างก็ไม่มีใครกล้าคบค้ากับครอบครัวนี้ ระยะหลังสามีซึ่งทำงานหารายได้แต่เพียงลำพังก็พาลูกทิ้งบรรเจิดไปอยู่จังหวัดอื่นกับภรรยาใหม่ ปล่อยให้บรรเจิดเผชิญชะตากรรมอยู่เพียงลำพังในบ้านหลังโทรมโดยโดยไม่เคยมาเหลียวแลเลย บรรเจิดกลายเป็นคนที่สังคมไม่ต้องการ เธอคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเพราะความคิดชั่วแล่นและความโง่เขลาแท้ๆทำให้ชีวิตของเธอต้องมาตกอยู่ในสภาพทุเรศอย่างนี้ จากคนที่เคยมีเกือบทุกอย่างต้องกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว อาศัยรับจ้างล้างชามตามร้านก๋วยเตี๋ยวในย่านนั้น แต่ละวันเมื่อกลับไปบ้านก็พบแต่ความทรมานใจที่คิดถึงเธอต้องร้องไห้จนน้ำตาแทบเป็นสายเลือดเพราะคิดถึงลูกทุกขณะนาที แล้วก็ตัดพ้อสามีที่ทิ้งเธอไปอย่างไม่ใยดี ภาพของบรรเจิดที่เร่ร่อนอยู่ในอำเภอบ่อพลอยได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของคนโกง ที่ใครต่อใครมักจะชี้เป็นตัวอย่างไม่ให้ทำเยี่ยงบรรเจิด ไม่อย่างนั้นจะได้รับผลของการกระทำเช่นนี้แล้วก็อาจจะหนักกว่าจนถึงแก่ชีวิต ด้วยบรรเจิดเองก็เข็ดจนไม่กล้าคิดที่จะทำผิดพลาดอีก แต่ใครจะให้โอกาสยิ่งสายตาเธอต้องเสียไปด้วยแล้วโอกาสจะกลับเข้าทำงานในลักษณะเดิมก็เป็นเรื่องยากเกินฝันเต็มที ไม่ไกลจากเหมืองแห่งเดิมบรรเจิดได้ไปขอทำงานกับครอบครัวของกลุ่มแม่บ้านที่ส่วนใหญ่เป็นภรรยาของคนงานภายในเหมืองนั้น ซึ่งปกติระบบการทำงานของเหมืองจะมีหินที่ผ่านกระบวนการชะล้างพลอยออกมาหลายขนาด หินพวกนี้ทางเหมืองไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์เพราะต้องการแต่เพียงแค่พลอยเท่านั้น แต่ระยะหลังมีผู้มารับซื้อเพื่อนำไปตกแต่งบ้านเรือนและสวนหย่อมเพราะเป็นหินที่สวยงามเนื่องจากผ่านการปั่นจนไม่มีเหลี่ยม แต่ละก้อนจะเรียบมนเช่นเดียวกับหินในธารน้ำตก ทางเหมืองจึงอนุญาตให้แม่บ้านซึ่งเป็นภรรยาคนงานในเหมืองนำหินพวกนี้ไปคัดขนาดและขายให้กับผู้ต้องการ ในราคาลดหลั่นกันไป โดยหักเป็นค่าใช้จ่ายเข้าเหมืองเพียงเล็กน้อยเท่านั้น กลุ่มแม่บ้านจึงมีรายได้นับร้อยบาทในแต่ละวัน และอาจจะได้มากขึ้นหากมีลูกค้ามาสั่งครั้งละจำนวนมาก ขณะเดียวกันทางเหมืองก็มีรายได้อีกส่วนหนึ่งที่มาจากหินไร้ค่าพวกนี้เหมือนกัน บรรเจิดได้เข้าไปทำงานยังสถานที่แห่งนี้ เพราะความเวทนาของคนงานรายหนึ่งที่ครั้งหนึ่งบรรเจิดเคยช่วยเหลือไว้ แต่เมื่อถึงคราวที่เธอตกอับสุดขีด ผลจากการกระทำในอดีตก็ได้กลับมาช่วยให้มีงานทำอีกครั้งหนึ่ง แม้งานในหน้าที่ใหม่จะเป็นเพียงคนคัดหินจากหน้าเหมืองแล้วนำมาล้าง เพื่อรอให้คนมาซื้อรายได้ก็เพียงวันละ สามสิบถึงห้าสิบ บาท แต่ก็ยังดีกว่าสภาพอดอยากที่ต้องประสบมาหลายเดือน บรรเจิดทำงานอยู่ที่นั่นอย่างอดทนอยู่หลายปีและเรื่องราวของเธอก็ค่อยๆถูกลบเลือนไป จนเธอได้สามีคนใหม่เป็นคนงานในเหมืองแห่งใหม่นั่นเอง จากฐานะที่เคยเป็นคนงานของแม่บ้านเวลานี้เธอได้ก้าวขึ้นมาเป็นแม่บ้าน แล้วก็มีรายได้มากขึ้นกว่าเท่าตัว แต่สิ่งหนึ่งที่ย้ำเตือนความทรงจำตลอดเวลาก็คือความผิดในอดีตซึ่งเธอจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นอีกแม้จะเดือดร้อนสาหัสเพียงใดก็ตาม วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังคัดหินอยู่นั้นก็มีลูกค้าเป็นสองสามีภรรยา ขับรถยุโรปมายังหน้าเหมืองแล้วก็ถามไถ่ถึงราคาหินซึ่งเธอก็บอกไปตามความเป็นจริง จากนั้นลูกค้าก็ซื้อกลับไปไม่มากนักคิดเป็นเงินก็เพียง ห้าสิบหกสิบ บาท หลังจากลูกค้าไปแล้ว สักพักหนึ่งเธอก็เหลือบไปเห็นกระเป๋าสะพายทำจากหนังสีดำของลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเธอเปิดดูแล้วแทบช็อก เมื่อเห็นเงินอยู่ภายในกระเป๋านั้นเป็นก้อนก้อนเธอประเมินอย่างคร่าวๆไม่น่าจะต่ำกว่าสามแสน เธอก็คิดในใจว่าอู้ทำไมพกเงินมากขนาดเนี้ย แล้วนี่จะทำยังไงดีเนี่ยเธอไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับใครเพราะว่าเกรงว่าคนอื่นจะคิดเป็นลาภลอยจะต้องแบ่งกัน เธอก็คิดในใจด้วยความตั้งใจว่าเดี๋ยวเก็บไว้รอเจ้าของเขาดีกว่า ตอนนั้นใจเธอไม่มีความโลภเหลืออยู่ หลังจากนั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ลูกค้าคู่เดิมก็ขับรถเข้ามาหน้าเหมืองทำสีหน้าไม่สู้ดีนัก น้องน้องเห็นกระเป๋าหนังสีดำของพี่หรือเปล่าจ๊ะ ผู้ชายก็เดินสอดส่ายรอบๆบริเวณที่เดินเมื่อสักพักหนึ่ง เอออยู่ค่ะ ดิฉันเก็บไว้ให้นี่เปิดดูเห็นมีเงินอยู่เต็มก็เลยไม่กล้าบอกใครแต่คิดว่าสักพักคุณก็คงจะกลับมา สิ้นคำพูดหญิงคนนั้นก็เบิกตาโพลงยิ้มอย่างดีใจโอ้เจอแล้วค่ะคุณพี่น้องคนนี้แกเก็บไว้โอ้โหพี่ขอบใจจริงๆนะขอบใจจริงๆเธอก็บอกด้วยอาการดีใจอย่างลนลาน จนบรรเจิดต้องเผลอยิ้มออกมาด้วยหลังจากนั้นบรรดาแม่บ้านและคนงานคนอื่นๆก็เดินมามุงแล้วก็ต่างยกย่องบรรเจิดกันเป็นการใหญ่ แม้ว่าบางคนจะสบถในใจว่าโง่ก็ตาม สักพักคนทั้งสองก็ขับรถเข้าไปยังที่ทำงานของฝ่ายบริหารและกลับออกมาพร้อมกับผู้จัดการ เออน้องพี่ได้บอกกับผู้จัดการถึงสิ่งที่เธอทำแล้วนะ ผู้จัดการก็บอกว่าบรรเจิด ท่านผู้นี้เป็นนายทหารยศนายพลเอกนะ ส่วนอีกท่านเนี่ยเป็นภรรยาของท่านเธอทำดีมากทำให้เหมืองของเรามีชื่อเสียง ผู้จัดการกล่าวชมเชยขณะนั้นภรรยาของนายทหารก็หยิบเงินขึ้นมาปึกหนึ่งเพื่อมอบให้เธอ แต่ว่าเธอปฏิเสธไม่หรอก ไม่หรอกค่ะ ดิฉันไม่ได้ทำอะไรมากเพียงแต่เห็นกระเป๋ามันวางอยู่พอเปิดดูเห็นเป็นเงินเยอะแยะก็เอาไปซุกไว้กลัวว่าคนอื่นจะเห็นแล้วก็คิดอยู่ว่าเดี๋ยวท่านคงจะกลับมาเอาคืนไปเท่านั้นเอง เอ่อ แต่คนทั้งสองก็ยังยืนยันเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ฉันมอบเงินให้เธอเป็นสินน้ำใจหมื่นหนึ่งแล้วก็ขอให้เธอไปทำงานกับฉันที่กรุงเทพเอาไว้วันหลังพอว่างแล้วจะมารับตกลงไหมให้สามีเธอไปอยู่ด้วยนะคนอย่างเนี้ยฉันอยากจะเลี้ยงไว้ พอสิ้นเสียงภรรยาของท่านนายพล น้ำตาของบรรเจิดก็ไหลพรากอย่างลืมตัวเออ ทำกรรมชั่วก็ต้องได้รับผลชั่ว ทำดีมันก็ต้องได้รับผลดีบ้างละนะ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องราวของกฎแห่งกรรมท่านผู้ฟัง คุณสุนทรเนี่ยมีเพื่อนที่ทำงานโรงงานด้วยกันอยู่คนหนึ่งชื่อคุณประชา วันหนึ่งคุณประชาก็เอ่ยปาก ชวนไปเที่ยวบ้านเขาบ้านเขาอยู่อยุธยา คุณสุนทรก็ถามว่าไปเมื่อไหร่เขาก็บอกอาทิตย์นี้แหละไปไหมล่ะเขาจะกลับไปบ้านไปเยี่ยมน้า เขาบอกว่าน้าเขาป่วยมาหลายวันแล้ว แม่ส่งข่าวมาบอกตั้งแต่อาทิตย์ก่อนโน้น คุณสุนทรก็บอกว่าไม่ต้องค้างนะ เดี๋ยวกลับมาทำงานไม่ทัน เขาก็บอกเขาก็ไม่อยากค้างอยู่แล้วอะแต่เขาก็ไม่ได้เล่าว่าน้าเขาเจ็บป่วยเป็นอะไร พอวันอาทิตย์ตอนเช้าๆก็นั่งรถโดยสารไปด้วยกันไปถึงอยุธยาแล้วก็ต้องต่อรถสองแถวเข้าไปอีกก็ใช้เวลาไม่ใช่น้อยกว่าจะถึงบ้านเขาก็หิวข้าวกันแล้ว ก็เลยแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเข้าบ้าน พอเข้าไปในบ้านเขาก็เจอพ่อแม่เขาก็คุยกันครู่หนึ่งแม่ก็เร่งให้เขาไปเยี่ยมน้า แล้วก็บอกว่าท่าทางจะแย่เนี่ยอาการไม่ดีเลยพูดไม่ค่อยได้แล้ว เพื่อนก็เลยเอามอเตอร์ไซค์ขับไป คุณสุนทรก็นั่งซ้อนท้ายไปด้วยกัน สองสามอึดใจก็ถึงบ้านน้าของเขาเข้าไปในบ้านขึ้นไปบนบ้านก็เห็นมีคนอยู่กันหลายคน เพื่อนก็บอกว่ามีทั้งพี่ป้าน้าอา แล้วก็เพื่อนบ้านที่มาเยี่ยมคนป่วยกัน คนป่วยนะเป็นน้าชายของเขาเอง ก็มองเห็นนอนอยู่ตัวตัวยาวๆผอมๆผอมมากเลยเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแก้มก็ตอบ ผิวซีดตาลึกโหลเลยท่าทางอ่อนล้า เสียงญาติของ เอ่อเพื่อนเนี่ย เล่าให้เพื่อนฟัง บอกว่าคนป่วยไม่ค่อยรู้สึกตัวแล้วก่อนนั้นยังพูดจารู้เรื่องแต่ว่าตอนนี้ใครมาเยี่ยมก็จำไม่ได้แถมไม่พูดด้วยเอาแต่นอนหลับตาอย่างที่เห็นนั่นแหละ คุณประชา ซึ่งเป็นเพื่อนเนี่ยก็ถามว่าปีนี้คนป่วยอายุเท่าไหร่เขาก็บอกสี่สิบแปด แล้วก็มีคนพูดว่าอายุอานามก็ยังไม่ได้มากมายอะไรทำไมมาเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ เสร็จแล้วก็ตามมาด้วยเสียงเบาๆว่าสงสัยจะไม่รอด อ่า ก็ไม่ได้ยิน เพื่อนถามพวกเขาสักคำว่าแกเป็นโรคอะไร คนป่วยอายุสี่สิบแปดแต่ดูแก่งอมมาผมงอกขาวเต็มหัวหน้าตาเหี่ยวย่น ต่อมาคุณสุนทรก็ได้ยินเพื่อนถามว่า ทีแรกนะเป็นยังไงก่อน มีคนบอกว่าทีแรกเลยก็กินข้าวไม่ค่อยได้บ่นว่ากับข้าวไม่อร่อย บอกให้เมียทำอย่างโน้นอย่างนี้เมียก็ทำตาม ทำยังไงก็ยังบอกว่าไม่ถูกปาก วันหนึ่งอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปกิน ร้านนี้กินทีไรอร่อยทุกทีแต่พอไปกินกลับมาก็มาบ่น บอกแม่ค้าทำก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อยเลยมือตกแย่ไม่ไหวทีหลังไม่ไปกินแล้วไม่มีรสมีชาติเลยว่างั้น ญาติพี่น้องก็เลยเอาแกงที่บ้านมาให้กินบ้าง ไม่ว่าใครเอามาไม่ว่าแกงบ้านไหนก็ไม่มีอร่อยเลย อ่ะไม่มีอร่อยสักบ้าน ทั้งที่ก่อนโน้นก็กินได้รสชาติอร่อยไม่ว่าจะเป็นบ้านใครในบรรดาญาติพี่น้องเนี่ยนะ ลงได้เป็นอย่างนี้ซะแล้วมันก็ชักไม่ธรรมดาแล้วต้องมีความผิดปกติอะไรสักอย่างกับลิ้นของเขา ก่อนนี้นี่เขาเป็นคนชอบกินมากญาติญาติเขาเล่าให้ฟังอย่างนั้น ก่อนที่จะผอมลงผอมลงน้ำหนักปาเข้าไป ทีแรกก็เกือบร้อยโลอ่าเขาเป็นคนค่อนข้างสูงด้วย น้ำหนักก็ลดลงไปเรื่อยๆพอไปหาหมอหมอตรวจยังไงก็ไม่พบโรค ไปหาหมอหลายหนเปลี่ยนโรงพยาบาลจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ ผลออกมาก็เหมือนกันหมด รักษาเยียวยากันด้วยหมอพื้นบ้านด้วย กินยาต้มยาหม้อกันไปไม่ว่ายาขนาดไหนก็ไม่ได้ผล จนปัญญาหนักเข้าคนป่วยก็บอกว่าเบื่อเต็มแก่แล้วจะไม่ไปหาหมอที่ไหนอีกแล้วอ่าไม่ไปก็ไม่ไปเพราะว่าลูกเมียก็เบื่อที่จะพาไปแล้วเหมือนกันก็มันไม่ได้ผล เมื่อหมอต่างๆรักษาไม่ได้ผลก็เลยต้องหันหน้าไปพึ่งหมอดู ที่ดูหมอด้วยการใช้วิธีเข้าสมาธิเพ่งจนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น หมอดูก็ใช้เวลาอยู่นานมากสุดท้ายก็พูดออกมา หมอดูบอกว่ามีอะไรดำๆมาบดบังจนมองไม่เห็นเลย ก็เลยไม่รู้กันว่าไอ้ดำๆนั้นมันคืออะไร จนกระทั่งไปหาพระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านนั่งทางในได้ มองเห็นความเป็นไปต่างๆทั้งที่เกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็จะเกิดในอนาคต พระอาจารย์ท่านเนี้ยท่านเคร่งมากฉันอาหารมื้อเดียวคือมื้อเช้าเคี้ยวอาหารช้าๆเคี้ยวอย่างละเอียดแล้วก็นั่งสมาธิอยู่ทุกวัน วันละหลายชั่วโมง ท่านบอกว่าที่เห็นดำๆนะคือกรรมที่คนป่วยได้สร้างเอาไว้มันเป็นกรรมที่หนักมาก เล่าแล้วเขาก็มองหน้ากันไปมา ญาติญาติเล่าแค่นั้นก็ไม่เล่าต่อว่ากรรมที่คนป่วยสร้างไว้มีอะไรบ้าง เพื่อนก็ถามว่าคนป่วยนอนนิ่งๆอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอมีคำตอบว่าไม่ใช่หรอกกลางวันน่ะนอนนิ่งกลางคืนส่งเสียงร้องทั้งคืน จากหัวค่ำไปจนรุ่งสางเลยล่ะ เขาร้องเพราะว่าเขาเจ็บปวดที่ข้างในท้องของเขา ตอนที่พูดได้เขาก็บอกว่าเจ็บปวดมันก็โดนบิดไส้ให้มันเป็นเกลียวอย่างนั้นแหละเขาพูดออกมาอย่างเงี้ย ญาติก็พากันสงสัยว่าเขาจะโดนของก็ไปหาหมอไสยศาสตร์มารักษาก็ไม่หาย หมอพยายามไล่สิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดีที่คิดว่าอยู่ในตัวคนป่วย ทำยังไงก็ไม่ได้ผลเป็นที่น่าพอใจเพราะว่าตกกลางคืนก็ยังแผดเสียง หน้าตาเหยเก บ่งบอกความเจ็บปวดรวดร้าวอยู่ วันที่เพื่อนไปเยี่ยมเขานั่นน่ะตอนกลางคืนก็ร้องอยู่เพื่อนเขาไปหาคนป่วยไปจับมือเขาเขาก็นอนหลับตานิ่งอยู่ อ่าเพื่อนก็ถามเขาเป็นไงบ้างนะปวดตรงไหนนะน้ากินข้าวไม่ได้เลยเหรอน้าอยากกินอะไรล่ะกับข้าวไม่อร่อยเหรอน้าน้าเคยชอบกินแกงเผ็ดๆไม่ใช่เหรอแล้วทำไมกินไม่อร่อย ทุกคำถามที่ออกจากปาก คุณประชาซึ่งเป็นเพื่อนคุณสุนทรเนี่ย ก็ไม่เห็นท่าทีว่าน้าของเขาจะตอบหรือว่ารับรู้อะไรเลย ต่อมาก็ออกจากบ้านกลับมาที่บ้านคุณประชานะ แม่เขาก็ถามลูกชายว่าเห็นแล้วใช่ไหมว่าน้าเป็นยังไงบ้างก็นั่นแหละอย่างที่เห็นเอาแต่นอนกลางวันกลางคืนก็เอาแต่ร้องไม่หลับไม่นอน แม่ของเพื่อนเล่าให้ฟังว่าที่น้าร้องด้วยความเจ็บปวดนั้นนะเพราะว่าได้ไปตกนรกมา นรกมีจริงๆเขาไปเจอมาแล้วไปเจอมาในขณะที่เขาไม่รู้สึกตัวที่เขาร้องลั่นเจ็บปวดนะเพราะเขาโดนทรมานในนรกเขาไปตกนรกมาแล้ว มีคนนำตัวเขาไปยังที่ขุมนรกเขาบอกว่าที่นั่นมีคนมากมายโดนลงโทษลงทัณฑ์ได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัสเพราะว่าคนเหล่านั้นได้ทำบาปเอาไว้อย่างหนัก บางพวกก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบางพวกก็ผิดลูกผิดเมียคนอื่น กระทำการชั่วช้ากับผู้หญิงอื่นบางพวกก็ลักขโมยยักยอกเอาเปรียบเขาก็ต้องไปโดนลงโทษที่ขุมนรก พวกกินเหล้าเมายาเสพยาบ้ายาม้าก็ต้องไปอยู่ที่นั่นนั่นแหละ พวกพูดจาด่าทอพ่อแม่ผู้มีพระคุณก็เหมือนกันมีมากมายหลายจำพวกล้วนแต่โดนลงทัณฑ์ไม่มีละเว้นเลยสักคน เขาเล่าว่าพวกนั้นน่ะโดนอย่างนั้นพวกนี้โดนอย่างนี้แต่ว่าเขากลับไม่ยอมเล่าว่าตัวเองไปโดนอะไรมา เขาปิดปากเงียบเชียวเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองเจอมาในนรกแล้วมันทำให้ได้รับความทุกข์ทรมานเหมือนกับโดนบิดไส้ให้เป็นเกลียว ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นเมียไม่ว่าญาติพี่น้องเพื่อนบ้านถามเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมเล่าพูดแต่ว่าก็เจอเหมือนเหมือนกับพวกเขานั่นแหละ ทีนี้คุณ สุนทรก็กินข้าวกับเพื่อน ที่แม่เขาหุงให้กินนั่นแหละ ต้มยำปลาไข่เจียวก็อร่อย แม่เพื่อนน่ะฝีมือดีอ่าถ้าไปเปิดร้านในโรงงานรับรองคนงานติดใจกันทั่วหน้าเลย อิ่มข้าวแล้วอีกไม่นานก็จะต้องเดินทางกลับเพราะว่าต้องรีบออกจากหมู่บ้าน ก่อนที่รถสองแถวจะหมด ตอนที่ออกมานะก็เป็นคันสุดท้ายพอดีเกือบๆจะไม่ทันไปเหมือนกันดีแต่ว่าแม่เพื่อนวิ่งไปโบกเรียกเอาไว้คนขับเขาจอดรอ เราอ่าเพราะว่าทั้งสองคนก็มัวแต่สวมรองเท้ากันมันก็เลยช้าไปหน่อย รองเท้าผ้าใบมีเชือกผูกเนี่ยกว่าจะสวมได้เสียเวลาอยู่เหมือนกัน ระหว่างนั่งรถสองแถวกลับ คุณประชากับเพื่อนก็คุยกันเรื่องน้าชายของเขาเนี่ยแหละเพื่อนก็เล่าว่าน้าชายคนเนี้ย เป็นน้อง เอ่อคนสุดท้องของแม่แม่เขาเป็นพี่สาวคนโต เมื่อก่อนหน้าตาดีหุ่นดีมีผู้หญิงมาชอบหลายคนแล้วนิสัยเจ้าชู้ใครเตือนว่าอย่าไปทำให้ผู้หญิงเสียใจเขาไม่ค่อยฟัง ก็ทำผู้หญิงผิดหวังไปไม่ใช่น้อยเรียกว่าน้ำตาเช็ดหัวเข่าเลยแหละ น้าก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักก็ยังไปหาคนใหม่พอสมใจแล้วก็ทอดทิ้งอีกตามเคย ถ้าจะถามว่ากี่คนนะก็ไม่รู้อะรู้แต่ว่าเยอะเป็นสิบสิบคนอ่าคุณประชาเล่าว่าอย่างนั้น ว่าด้วยความเจ้าชู้มากมายของน้าชาย คือยายของ อ่าคุณประชาเนี่ยที่ว่าเป็นแม่ของน้าเนี่ยก็เห็นว่าขืนปล่อยเอาไว้ยังมีหวังได้โดนเขาฆ่าตายสักวัน เพราะว่าผู้หญิงที่โดนทิ้งก็ย่อมต้องเจ็บอกเจ็บใจเป็นเรื่องธรรมดาอีกทั้งพ่อแม่ของพวกผู้หญิงเหล่านั้นก็ย่อมต้องโกรธ ญาติพี่น้องของพวกเธออีกละถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยเขาต้องตายโหงเขาสักวัน วันหนึ่งก็เลยพูดกันน้าว่าจะหาผู้หญิงให้เขาแต่งงานด้วยจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาเสียที มีเหรอที่น้าจะยอมเขาปฏิเสธเสียงแข็งเลยไม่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 เขายังไม่อยากมีเมีย ก็พยายามช่วยกันกล่อมให้เขายอมตกลงแต่เขาก็ไม่เล่นด้วย เพราะเขาไม่เล่นด้วยก็ต้องใช้วิธีบังคับกัน ก็บังคับไม่ได้ พอทำอะไรไม่ได้ก็ทำได้อย่างเดียวคือต้องทำใจอะไรจะเกิดก็ต้องยอมรับก็ปลงกันไปเถอะจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ เขาก็เที่ยวไปเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนโน้นคนนี้มากหน้าหลายตาทั้งโสดทั้งไม่โสด หนักเข้าวันหนึ่งก็โดนมือดียิงเข้าที่ท้องปางตายเลยรอดตายมาได้ทีนี้กลัว ไม่น่าเชื่อว่าเขาเปลี่ยนนิสัยได้ทีนี้ยอมแต่งงานมีครอบครัว แต่ก็ยังว่าละมีเมียแล้วก็ไม่ได้เกรงใจเมียเลย ด่าว่าเสียเสียหายหายดูถูกเหยียดหยามเมียต่างๆนานา ก็ทำให้เมียเจ็บใจอยู่ทุกวัน ความเจ็บใจมันก็สะสมพอกพูนขึ้นทีละน้อยละน้อย จนวันหนึ่งเขาก็ด่าเรื่องที่เมียรีดเสื้อให้เขาไม่เรียบ เมียก็เหลืออดเหลือทนเอามีดเสียบเขาที่หน้าท้องร้องลั่นบ้านนะ ดีว่าไปถึงมือหมอก่อนไม่งั้นก็เลือดตกในตาย ตั้งแต่นั้นก็ไม่กล้าว่ากล่าวอะไรเมียอีกอะ แต่นิสัยเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มก็ยังไม่เลิก แอบไปมีผู้หญิงอื่นอยู่เป็นระยะระยะ จนวันหนึ่งโดนผัวของผู้หญิงลากลากตัวเอาไปเอาไม้ทุบหัวซะสลบเหมือดเลยไปสามวัน ฟื้นขึ้นมาจำอะไรไม่ได้มากนะทีนี้สมองเสียไปเลย หลังจากวันนั้นไอ้เรื่องเจ้าชู้ก็ลดน้อยถอยลง แล้วเพราะว่าอายุแกก็มากด้วย เสร็จแล้วก็มาล้มเจ็บด้วยโรคประหลาดนี่แหละเออเขาตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตาย แล้วเขายืนยันโดยตัวเองนะว่านรกมีจริงเขาไปเจอมาแล้ว แล้วหลังจากที่ไปเยี่ยมน้าในวันนั้นอยู่ต่อมาอีกประมาณสักเดือนราวๆนั้น เพื่อนก็เดินทางกลับไปบ้านเพื่อไปร่วมงานศพน้าชายของเขา อ่าเขาก็ชวนคุณสุนทรไปแต่ว่าคุณสุนทรไม่ได้ไปเพราะว่าต้องทำงาน ครับนั่นก็เป็นเรื่องของเวรกรรมบาปบุญอีกเรื่องหนึ่งที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับ